สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านนะครับ วันนี้ก็มาพบกับผมเช่นเคยนะครับทางจริงคนหลังเขากับวิถีชุมชนคนหลังเขาครับ ก็ขออภัยพี่น้องนะครับ เป็นอย่างสูงเลยที่ผมได้ห่างคลิปไปหน่อยหนึ่งครับ ช่วงนี้ก็ได้ทำงานรถไถด้วยทำงานที่สวนด้วยนะครับ ก็เลยไม่ค่อยมีเวลาที่จะทำคลิปเท่าไหร่นะครับ เพราะว่างานช่วงนี้ต้องเร่งทำหน่อยครับ เพราะว่ารถไถจะไม่อยู่แล้วครับ ผมก็เลยต้องรีบทำงานนะครับสำหรับวันนี้ก็ ก็มีเวลาพอที่จะพาพี่น้อง เอฟ ซี นะครับ ไปเที่ยวถามข่าวเยี่ยมตาหยามด้วยนะ เพราะว่าตาหยามก็ไม่ค่อยสบายนะครับ ไม่ค่อยสบายบ่อยมากนะเดี๋ยวก็เป็นนู่นนี่นั่นนะครับ อยู่เรื่อยๆนะครับ อาการเวียนหัวเวียนหน้านะครับ แล้วก็หลงลืมนะครับ ตาก็จะจำ ไม่ค่อยได้นะครับ ไม่ค่อยรู้เรื่องนะครับ พูดไปเรื่อยเปื่อยนะครับ เป็นอาการของคนแก่นะครับ คนชรา ผมก็ได้ไปเยี่ยมตากับยายนะครับ เอาข้าวสารไปฝากกับปลาแห้งแดดเดียวนะครับ ไปฝากตากินข้าวกับตาพาพี่น้อง เอฟ ซี ไปเที่ยวหาตาด้วยกันนะครับสำหรับเหตุการณ์ช้างป่านะครับ ก็ได้ออกมาหากินวนเวียนอยู่แถวนี้นะครับ เพียงแต่ว่าฤดูนี้เป็นฤดูร้อนนะครับ หน้าแล้งแล้งจัดนะครับ ก็ไม่มีอาหารสักเท่าไหร่นะครับ ไม่เพียงพอที่จะ ประทังชีวิตอยู่ได้ เขาก็ได้ย้ายถิ่นเดินหากิน ในระยะทางที่ไกลหน่อยนะครับ ก็เลยจะไม่ค่อยได้เห็นช้างสักเท่าไหร่นะครับสำหรับเหตุการณ์ที่ผมผลักดันกระทิงเมื่อคืนนี้ครับ มากินมันผมแทบทุกคืนเลยครับ ก็ไปชมด้วยกันนะครับไปครับ ไม่รู้เสียงอะไรมานะครับ เสียงนกทักท้วงเต็มเลยครับ มีกระทิงมากินมันอีกแล้วครับ วันนี้ จะพาพี่น้อง เอฟ ซี ครับ ซุ่มไปดูกระทิงใกล้ๆเลยนะครับ เมื่อกี้ผมมองมาเห็น เขายืนกินมันผมเลยครับ ตื่นเต้นอย่างไรครับเจอกระทิงใกล้ๆครับ ไม่กล้าเข้าไปใกล้มากนะครับ กระทิงน่ากลัวกว่าช้างนะ นี่ครับ นี่ครับ ไปแล้วครับ เห็นไหมครับ ไปแล้วครับ ตัวใหญ่มากเลยครับ นู่นครับ มากินทุกคืนเลยนะครับ วันที่น้องนายมาก็ไม่มานะครับ ดูครับเดินใจเย็นเฉยเลยครับ นี่ครับ ไม่เข้าง่ายๆนะครับเดี๋ยวตามไปดูครับ มีการนอนซุ่มด้วยนะครับนี่ครับอยู่ตรงนี้ครับ นี่ครับ ตัวใหญ่มากเลยนะครับกระทิงตัวนี้ มากินทุกคืนเหรอครับ เนี่ยครับ นอนเลยนะครับเมื่อกี้ ผมแอบถ่ายภาพนิ่งครับเขานอนซุ่มอยู่ครับ ไม่รู้ว่าถ่ายได้ชัดเจนหรือเปล่านะครับเดี๋ยว ค่อยไปดูด้วยกันนะครับนี่ครับตัวใหญ่มากเลยครับ ตัวดำเลยนะครับ เนี่ยครับ ไปแล้วครับ นู่นเข้าป่าไปแล้วครับ ดูเดี๋ยวครับ กินสนุกสนานแล้วกินทุกวันเลยครับ <laughs> นี่ตรงนี้แล้วตรงนี้แล้ว กลางป่าแล้วเออตรงนี้แล้ว วันนี้มาเที่ยวชมบรรยากาศนะครับเยี่ยมตาหยามกับยายไพนะครับเอา ข้าวเหนียวกับ ปลาแดดเดียวมาฝากตากับยายด้วยนะครับเดี๋ยวมาดูว่า ตากับยายทำอะไรอยู่นะครับ นี่ มีข้าวสารข้าวเหนียวครับ กับปลาแดดเดียว ทำอะไรนั่น เฮ้
มันจะทำมันมันรักอื่นผมมาขึ้นมาท่านี้
อ้าวรับลองดูนี่
รับมึงดูนี่รับรอบรอบได้
ข้าวเหนียว
เดี๋ยวนี้ก็ไม่ได้
ไปได้เดินไม่ได้
แม่เป็นคนนี้แล้วตกบันไดตรงนี้
นี่
บันได ปูนมันนี่นะ
ทำไงตก
ปูนปูนพื้น
เดินไม่ได้ก็วิ่งเอาเลยแล้ว ทลาวิ่งแป้นเลยแล้วเนาะ
ขนาดเดินยังเดินไม่รอดอีกมาหายไปวิ่ง
เอา เดินไม่ได้เนาะก็วิ่งเอาแล้ว วิ่งเอาเรือก็ล้มบ่ทันเอง
โอ้ยใครเดินไปมันเดินไม่รอดก็ยังว่า
เดี๋ยวไหนว่าไอ้นายคิงมาตัด
ตัดก็ไหน
บอกฉันเมื่อวานนี่
แม่นะว่าเขาไม่รู้เราไม่ได้ไปหา ไปไม่ได้
ยาเลยว่าไอ้นายคิงมาไม่มาหานี่เฮ้อเสียงมันตัดปาดปาดปาดเนี่ยว่ะ
ไม่รู้ว่าใครเป็นใครแล้วใครจะเดินไปหา
ได้อะไรกินน่ะ
ตำน้ำพริกจิ้มผักทอดไข่ทำไม
ทอดปลาไหมเนี่ย
ทอดปลานี่ ทำไมได้ปลา
ปลาลูกเอามาให้กินไหมล่ะ
กินเนี่ยปลาใครไปกินปลากินเขาก็อะไร
อืม ได้ปลานี่
เอาหมูมาด้วยทำไม
โอ้
แต่เล็ก
จะได้ทำอะไร ของตาอื่น โอ้จะเดินยังบ่รอดจะเป็นตาอื่นนะ
ใช้ทำมันเฉย เพื่อ
เข้าได้ไหม
เมื่อวานกินเนี่ยได้คำอยู่ถูกมันพลิก ก็ดูจนเช้าเลยเนาะ มันน่าคนกินโอ้
ทำไม
ฮะ
จะทำอะไร
ไม่ใช่มันหายอยู่ก็นี่น่ะยัง ไปทางไหนก็ยังวะ
จะหายไปไหน
ก็ยังว่าแล้วมันหายไปทางไหนหาไม่ มันเรื่องมองไวเนาะโอ้ย
ไปเดินนี่ยังไงไปตกบันไดปูน
เดินแหละแล้วก็มืดนะแล้วก็ล่ม
นี่ตกใส่ฟางเขา แต่ก็เจ็บมากกว่านี้
อืมกิ่งไปใส่ฟางอยู่ตรงนั้นพอดีเนี่ย
แต่คมบนอึดเลย บอกยายไปเยี่ยมมาโอ้ย ยายอยู่นู้นทางโค้ง ไปคนไปไปคนไปมา มันมาง่ายหรอกว่ะ คนตายหามกันไม่ได้ โอ๊ยหามยังไง ไปหาหมอ ยินรอยเป็นมาก ที่เรื่องของแม่หายทำไมมันไม่ได้ตายนะ
ไปหาหมอบ่หายก็มีแต่ตายเท่านั้นแหล้ว
เออ
จะไปหาใครแล้วเหมือนไปหาพระอยู่วัดเท่านั้นแหล้ว
ถวายพระนะ
อืม ไปหาหมอบ่หายก็ถวายพระไปเลยแล้ว
เดี๋ยวก็เดินยาก เมื่อวานลายไก่มาโอ้ยหัวไปตายลงขุดทุกครั้ง ไก่มันกินพัก
แล้วก็ยางกระติกยางกระติก
เดี๋ยวจะหนาว่าวันนี้ยอดตรงนี้แหละเองยังติ๊กยิงมัน
อืม
มันวิ่งกุ๊บปั๊บปั๊บ
อืมมันลบเป็นพร้อม
ลบ ไม่ไป นั่งแค่นั้นขับอยู่บ่ายสามบ่ายเกือบบ่ายสี่เนี่ย
อืม
ไปก็น้าเลย เพราะไอ้นั่นตูดมาคือเป็นสิ่งเลยเลย ไปแล้ว
อืม
โอ้ ว่ะ
มันเป็นฉลาดด้วยกันเนาะมันจะได้กินเนี่ย
ยังไม่ใหญ่ขาดยังมันน้อยโพด
เอาน้อยกับปิ้งตัวแต่นกเอี้ยงตัวนี้เดียวนึงยังเอามากินไหม
ฮะ
แต่นกเอี้ยงตัวนกเอี้ยงใหญ่ยังไม่ใหญ่เท่าไก่น้อยเด้อล่ะ เขายังกินกัน
ตกใจแล้วนี่ อย่างนาเดี๋ยวก็ใหญ่แล้วเดี๋ยวก็ได้กินได้แล้ว อย่างนา
น่ะช่างมากเกณฑ์ มันช่างคือมันคุยคือมันหลายแค่ โอ้ช่างนี่ว่าเต็มเลยว่ะ
อืม
โอ้ย
พูดไปทั่วเนี่ย
ทางนี่ มันทำทางนี่นะ บ้านไหนมันดอก
ไหน
ไหนทำทางอะไร
ก็ตัดทางที่นี่มาจากโน่น
ว่ะ
ไอ้ไม่ใหม่ลูก
ลากไปทั่วไปนี่
ใครตัดทาง
ทำทาง
อืม เขาทำทางช้างมากินยาเนี่ยเอง
อันนี้บี
<laughs>
ทำมาแล้ว เมื่อวานนี่รถวัวใครมาเรียกตรงนี้วะ กระโดดเนี่ย
เรียกตรงไหน
เรื่องน้ำคูตรงตาลไอ้ ไอ้หน่อย ลมล้างจะล้างอะไรเนี่ยมันก็นั่งเล่นอยู่เนี่ย
อืม น่าคุยอะไรได้
ไม่มันไม่พูดจะคำหรอก มันนั่งช่วย
อืม
มองอย่างง่วงมันเดี๋ยวจะมาต้มอะไรกินกันเมื่อวานนี้
เออ
เนี่ย
แต่ไอ้คนหนึ่งไอ้คนตัดไม้นั่นแหละ
เออ
กับอะไรกินเนี่ยนะเว้ยแจ้งโทรศัพท์นะ
อืม
เดี๋ยวได้เดี๋ยวได้วะ แต่ก็ต้มอะไรไม่รู้แล้ว
ไปเห็นใครนะไม่เห็นมีใครรู้มีใครมา
เมื่อวานนี่นะ
อืม
เห็นงัวอยู่นะ
ไปนั่งคุยกับใครก็ไม่เห็นมีใครมา
โอ้ยไอ้ที่เออบอกว่าพูดไปทั่วเออ
ฮะ เห็นมีใครมาไม่เห็นมีใครมาเลี้ยงวัว
จะเร็วอีก
ที่ว่าไปคุยกับใครมีใครมานั่งเล่นด้วยไหมทำกินอะไรอยู่นี่
เออ
รักไม่รู้นะ ตาก็นั่งอยู่นี่แหละว่าที่นั่งอยู่นู่นก็อะไรไกล
อืม
เออเริ่มเห็นติ๊กอีกแล้ว
เป็นไปทั่วจ้ะ
เรื่องอะไรก่อน
ทีแรกนั่งอยู่นู่นดีๆเออ
ไอ้ห่ามัน
นั่นมันมาอีกแล้วอะไรมา
อืม
ที่พลาดเอง
ได้ ได้ยินพี่พาดอีกแล้วนี่
เออ
เงียบแล้วเงียบแล้ว
เงียบแบบ
สองวันแล้ว
อืม วันพระเด้ ปกติพี่พาดตัวพระเปิดเพลง
ยายก็ว่าแต่อะไรมา นั่นมันมาอีกแล้ว
เจ้าอะไรมัดด้วยเนี่ย
ฮะ
เอาอะไรมัด
ไม่ได้ติ๊กนะ
อืม
บอกฟังก็ยังวะ อันนี้รัดไม่ก็ท่าหรอก
ว่านก็นั่งอยู่ตรงนั้นเลยตั้งนานจะนั่งทำอะไร นั่งอย่างนั้นแหละ
อืม
เช้าก็มาอาบน้ำให้สองวันเลย สองเวลาเลย
กินทอดปลาแล้วเว้ย ไม่กี่อร่อยอยู่หรอกป่ะ
เอาปลานิลเนาะอร่อยแล้ว
ง่ายลงง่าย ไม่นอนไปนอนอันบนนู้นที่มันควรจะได้
อืม
อืมจะโต๊ะวันไหน
เดี๋ยวมันก็ปุ๊บเองได้ก็เลย
นอนอันนี้ก็จะเป็นอะไร นอนดีอยู่ที่บวกขึ้นไปอ่ะ
นอกจากรับคุย ก่อน
ละมาแต่งนานแล้วกัน
คืนไปคุยไง
ใครคุยมีใครมาฉันนอนคนเดียว
ก็เรานั่งอยู่
โอ้ยเจ้าของพูดเองเป็นเองอะนะ มีใครมาสักคน
ไอ้เจ้าไอ้กาเนี่ยไอ้เท่าไอ้เท่า
ไอ้ข้านะอีกไอ้กล้องไปทำงานกรุงเทพตั้งนานเลย แล้ว มีใครมาเนี่ยเท่าเขาก็ไม่มา
ไปทำงานหมดแล้วเห็นมีใครมา
มีใครเข้ามาสักคน หันไปทั่วที่
อยู่คนเดียวน่ะ
พูดคนเดียวเราปุ๊กให้ยายดูดิ
อืม
บอกว่าไม่มีไอ้ดอก คอยไม่ได้นอนตาม
เราแล้วก็คุยง่าย
จะทำอะไรกินแรงปะเนี่ย
จังหวะ ทำไอ้กินเลยกินเอ้ย
ก็มากกันได้แหละ
หาอะไรกินจะลำบากจะทำกินแรงปะเนี่ย
หากินกอกกอกแกกแกกมันพอได้กินอยู่ไปวันๆเนาะ
อืม
อืม
แต่ของคือเขาเอง
อืม คือหาเงินเลย เรียกพี่น้อง เอฟ ซี กินข้าวก่อนละเพราะมึง
อ้าว เรียกระหว่างเรื่องที่นี่เลย
อืม
อ่ะ นี่เห็นไหมนี่มาแล้วนี่ สวัสดีครับ
อืม
มาเที่ยวหาตาอีกแล้วครับไม่สบาย
มากินข้าวก็ตาก็ยายเด้อ
โทรศัพท์ก็
บอก
พ่อใหญ่เปาบุญจินเหยียบแตก
นี่นะ
โทรศัพท์
อันใหม่นะ
ทำไมแล้วนู่นนะ
เออ
เออ
จอมุ่นอยู่นี่
เออ
กล้องก็บ่ชัด
เออ
โทรศัพท์นะ
ช้างเหยียบแตกยังวะ
ก็ช่างมายังไง
วิ่งตามช้างนี่
กินข้าวก่อนกินข้าวก่อน
มีอะไรกินเด้ง
นี่
ดูดู
ปลาทอด
มีอะไรกินเด้ง
อืม
น้ำพริก
น้ำพริกปลาทอดไข่ลวกผัก โอ้ กินข้าวโท่งวันนี้
ผักถั่ว
อืม
นายกินข้าวใบนาง
ไอ้นายไหนอีกแหละ
ไอ้โยมเอง
โอ้โหดูทั่วไอ้นายคิงเป็นไปทั่ว
ไหนอยู่ไหนโยม
ก็มันมาวานเนี่ยมาเมื่อคืนเนี่ย
โอ้ย
ผมมาแต่วันที่แปดนู่น เขามาตั้งเป็นอาทิตย์แล้ว
อาทิตย์ไอ้เป็นสิบเป็นเดือนแล้วนี่
อืม
อืม
กินข้าวนี่เดี๋ยวเขาก็มากินอีกหรอก หลงลืมไปนั่นนี่
จะเข้ามาแต่เมื่อไหร่
อืมน้ำพริกกบ
เออ
จืดว่าเรา
อร่อยไหม กินยัง
ยังเลย
แรงคักแรงแน่อู้
เนาะ
น้ำก็คงยางทางหนุนแห้ง
นี่
เอาแห้งเอา
อันนี้ก็แหงเอาก็เอาคือกันน่ะ
เป็นไง
เออ เล็กมาเสีย
บี้บี้เอาเบิ่งว่า นะลูก นี่เอาเนื้อเนื้อมันตรงนี้ ตัวนี้มันกลางมันเนี่ย
ถ้าจะเป็นบัวมันจะมันเกี่ยวไม่ได้ หมดตัวนี้เนี่ย
รสชาติมันก็แสดงว่ากินได้หลายเด่น
กินได้หลายกว่าผมนู่นแหล้ว
เออ
โอ้
อร่อยนี่กินได้หลายใหญ่เลยนี่
อร่อยแต่ว่า สายกระเอวเนี่ยหันไม่ได้อยู่นี่
เจ็บเอว เจ็บแรงหลายก็นอนกินมันเลยแล้ว เคยยากนี่
น้ำก็มันนั่น เดินไปมากี่ก้าวก็ยุดแล้ว
อืม
ไม่เล่นกูก็ไป
อร่อยคักก็กินได้หลายบะ
หาขึ้นไปเด็กก็ไม่ได้หรอกสามสี่วันแล้ว
เออ
อาทิตย์แล้วมัน
อ้าว สมพ่อจะเห็นแต่นอนอยู่นี่
มันจะเป็นนะ
นอนหลายแล้ววะ
แม่นว่าระไหวหมดแล้วมั้ง
ไปเมื่อคืนนี่มันรู้ว่าผมไปมันนอนเนาะ มันหมูบลงกระทิงน่ะ รู้ว่าคนไปหมอบลงเอ้าผมมองไปที่แรกเห็นดำๆอยู่ตรงนี้มันไปทางไหนวะ นั่งจอบมันตั้งนาน
เรียนลูก
ลุกขึ้นบ้านนี่มันได้กินผม ผมอยู่ทางไกลเด้ผมกลัวน่ะ ไม่กล้าเข้าไปใกล้ไม่คือช้าง มันได้กินผมมันยังไง ยืนอยู่บนคะนาเอือดมองดูเดินง่ายๆนี่แหละผมไม่เปิดไฟเด้ ยืนมองดูมันอยู่นั่นแหละ ดูอย่างใหญ่
มัน เอามา
ใหญ่ครับใหญ่สูงสองรถที่ว่าผมเดียว
แดงแดงดำดำ
ดำ ดำเยี่ยมเลย ดำจนเงา นอนเด็กจะเก็บก่อน ล้าง
หมดหลังแล้วเก็บหลังเดินไม่รอด
ทำแต่งานหนักๆหลาย
ทำไงแล้วไม่ทำก็ไม่ได้ยิน
โอ้ ไอ้ที่หาให้กินเหรอ
นั่นแล้ว ดูไป
ดูไปนั่นแล้วดูจนที่เดินไปบ่รอดพุ่นแล้ว
เก็บกล้ามเก็บกล้ามแล้วนี่
อืม ทางง่ายที่ทำไงไปนี่
จากฟังอียูดูแล้วมันรู้แล้ว
เอ้าที่ไปทางนี้ผมมัวแต่ข้าจะมืดหนาอยู่ยังไง
โอ้เอาเองเนาะ
โอ้ยไม่ได้ที่วิ่งมาหาแล้ว
เดี๋ยว กินนาน คนนานจะกินนี่ อยู่โน่นดิ
อยู่นั่นแล้ว
เหรอ
อยู่เดียว
อันนี้กินปลาทอดถูกก็แล้ว
พอดีเลยหัว
โอ้
ไปเลี้ยงงัวก็กินอิ่มแล้วก็นอนรับงัวไปกินของเข้าไปเนี่ย
ทำตายบ่
ขอให้พี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านนะครับมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงไม่เจ็บไม่จนนะครับคิดเงินให้ได้เงิน คิดทองให้ได้ทองนะครับคิดสิ่งใดก็ขอให้ได้อย่างสมมุ่งมา่ปรารถนานะครับสำหรับวันนี้คลิปนี้ผมก็ขอลาพี่น้อง เอฟ ซี ไปก่อนนะครับพบกันใหม่ในคลิปต่อไป ก็คงจะไปเที่ยวเล่นกับน้องนายนะครับอยู่ที่ทุ่งนาหนองมะกอกสักหนึ่งคืนนะครับ ในคลิปต่อไปนะครับพบกันใหม่นะครับสำหรับวันนี้ลาพี่น้อง เอฟ ซี ไปก่อนโชคดีมีความสุขทุกคนทุกท่านนะครับสวัสดีครับ